มื้อนี้มาไกลถึงภูเก็ตครับ วันนี้ผมมาเที่ยวภูเก็ตก็เลยแวะมากินหมี่สะปำนะครับยายเจียร ซึ่งหมี่สะปำเนี่ยตามความเข้าใจผมก็คือหมี่ฮกเกี้ยนแหละครับ ซึ่งคำว่าสะปำก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็จะเรียกกันว่าหมี่สะปำเพราะที่ร้านเมื่อก่อนไม่มีชื่อนะครับ จากที่ผมลองชิมหมี่ฮกเกี้ยนมาหลายๆร้านเนี่ยร้านนี้ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยครับ รสชาติเข้มข้นเส้นเหนียวนุ่มที่ผมสั่งมาเนี่ยก็สั่งมาแบบรวมเลยนะครับ มีทั้งคือกล้วยมีทั้งหมูมีทั้งซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ใส่ไข่มาด้วยนะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ สำหรับร้านหมี่สะปำยายเจียรเนี่ยเป็นร้านใหญ่เลยครับ มีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor นอกจากนี้ที่ร้านเนี่ยนอกจากมีหมี่สะปำหรือหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยยังมีเมนู พื้นถิ่นภูเก็ตอีกเยอะมากนะครับ ถ้าใครมาที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าจบครบในร้านเดียวเลยครับ และเมนูนี้ก็เป็นหอยทอดนะครับ
หอยมันละลายในปากเลย
ที่ร้านใช้เป็นหอยกระติบนะครับ จะเป็นหอยตัวเล็กๆ รสชาติอร่อยอยู่ครับ และอีกเมนูหนึ่งที่ผมกำลังชิมอยู่นี้ก็คือเกี๊ยนนะครับ เกี๊ยนทอด ซึ่งคล้ายๆกับแฮกึนนะครับ แต่จะใช้หมูทำซึ่งรสชาติเนี่ยก็จะมีกลิ่นสมุนไพร อันนี้บอกไม่ถูกว่าเป็นสมุนไพรอะไรนะครับ อันนี้เมนูถัดมาเมนูนี้อร่อยมากนะครับ นั่นก็คือโอตาว
เป็นเผือกหรือเปล่าจำไม่ได้
โอตาวเนี่ยถ้าภาคกลางก็คล้ายๆกับขนมผักกาดนะครับ แต่ส่วนผสมของโอตาวเนี่ยก็จะใช้เผือกนำไปนึ่งหรือไปต้ม แล้วก็มาผัดกับแป้งผัดกับไข่ เหมือนกับหอยทอด เหมือนกับขนมผักกาดนะครับราดด้วยน้ำจิ้ม ที่ร้านนี้อร่อยมากนะครับครั้งก่อนผมเคยมาภูเก็ตไปเคยลองชิมหลายร้านนะครับ ซึ่งร้านนี้รสชาติไม่แพ้กับร้านที่ผมเคยไปชิมเลยครับ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีเมนู โลบะด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้สั่งซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อ เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นอีกเมนูหนึ่งของภูเก็ตนะครับ และมีอีกหลายเมนูเลยครับ และนอกจากนี้ยังมีเมนู ข้าวราดข้าวตามสั่งข้าวผัดข้าวซีฟู้ดเยอะแยะมากมายเลยครับ ร้านก็บรรยากาศดีพนักงานบริการดีนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตลองแวะ ทานดูครับ
ไม่ต้องใส่ลูกมันมีน้ำมะพร้าวอยู่แล้ว
ก่อนกลับนะครับตบท้ายด้วยเมนูขนมนะครับ ขนมพื้นเมืองอีกเมนูหนึ่งของภูเก็ตนะครับ
อ่ะชิมชิม อันนี้
นั่นก็คือขนมอาโป้งนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยคล้ายๆ กับโตเกียวเนยกรอบนะครับ
ข้างนอก
ซึ่งจากที่ชิมเนี่ยรสชาติคล้ายๆ กับทองม้วนนะครับ เพราะส่วนประกอบเนี่ย
เหมือน
ใช้แป้งและก็กะทิ
อันนั้นอ่ะ ที่ไม่ใช่มะพร้าวอ่ะที่มีถั่ว
หอมอร่อยดีครับกรอบๆครับ
ทองม้วน
เออเหมือนเลย
ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมแวะมาร้านหมี่สะปำยายเจียรนะครับ ร้านนี้ผมแนะนำเลยครับ
เป็นกะทิ คล้ายๆทองม้วน อาโป้ง